เป็นถั่วที่ไปเก็บมาเด้อจ้ะ บ่ได้ไปซื้อไปหาดอก เก็บในสวนข้าวโพด ในป่าข้าวโพดจ้ะ นี่จ้ะ ส่วนตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะเอาไปหั่นฝอย ไว้ใส่ทอดมันจ้ะ โอเคจ้า วันนี้เราจะมาทำเมนูถั่วด้วยจ้า เพราะว่าเฮามีหมู ทอดมันหมู ที่ว่าเฮาบดเอาไว้เนาะ แต่เราก็ทอดได้นะ เพราะว่าเฮาปรุงเครื่องเสร็จสรรพเรียบร้อย ตอนนี้เรามีถั่ว เราก็จะใส่ถั่วลงไป นี่จ้ะ วันนี้จะทำ โอ้ย สามเมนูถั่วจ้ะ โอเค วันนี้จะทำสามเมนูจ้ะ เป็นเมนูถั่วๆ นั่นแหละจ้ะ แล้วก็มีทอดมันถั่ว ผัดเผ็ดถั่ว แล้วก็ผัดถั่วธรรมดาจ้ะ เราก็จะมาเริ่มจัดการทำได้เลยจ้ะ ส่วนผสมก็บ่มีหยัง เพราะว่าส่วนทอดมันนี่ด้วยจ้ะ เฮาเอาออกมาจากช่องแข็ง หมูทอดมันเฮาปรุงเสร็จสรรพเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้ว ก็แค่ขาดถั่ว วันนี้มีถั่วก็ใส่ถั่วเข้าไปจ้ะ โอเคจ้า เมนูสามถั่วของเราก็จะเริ่มเลยนะจ้ะ เมนูแรกก็จะเป็นทอดมันหมูใส่ถั่วจ้ะ กระทะก็คือสิฮ้อนนั่นแหละ นะ จัดการเลยบัดนี้ ในเครื่องแกงที่ใส่นี่เด้อจ้า ก็มีผิวมะกรูด ใบมะกรูด ข่า ตะไคร้ หอม กระเทียม ขมิ้น ใส่พริกแกงเผ็ดเด้อจ้า มาผสม ประมาณ 2 กิโลนะจ๊ะ ทอดมันอ่ะ ที่เขาเก็บแช่ตู้แข็งเอาไว้ เราก็จะทอดให้หมดเลย กินใบมะกรูดจ้ะ กับไอ้พวกเครื่องแกง หอมหอม โอเคนะจ๊ะ ทอดมันหมู ชิมดูแล้วนะจ๊ะ รับรองอร่อยเหนียวหนืดจริงๆ สุดยอดจ้ะ ทอดไปเรื่อยๆจ้ะ จนว่ามันสิหมด เราก็จะเข้าเมนูถั่ว เมนูที่สอง เอาเมนูนี้ให้รอดก่อน โอเคจ้า เป็นเมนูที่สอง ก็ผัดถั่ว ใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่พอประมาณจ้ะ จะทำอาหารง่ายๆ ยุ่งยากอยู่อย่างเดียวก็คือทอดมัน ใส่ถั่วที่เราลวกเอาไว้แล้วลงไปจ้ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลนิดหน่อย น้ำตาลด้วยจ้ะ ซีอิ๊วขาว แค่นี้ จบ ไม่ปรุงอะไรมาก เพราะว่าถั่วของเรานี่ด้วยจ้ะ เราก็ ลวกเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว โอเคเราก็จะใส่จาน โอเคจ้ะเมนูนี่ ใส่เท่าที่เห็นนั่นแหละ เราก็จะตักใส่จาน เมนูต่อไปก็สิเป็นเมนู ผัด พริก แกงเผ็ด ถั่วเหมือนกัน ใส่น้ำนี่สิใส่หอมหัวใหญ่ไปน้ำด้วยจ้ะ เพราะว่า <laughs> ปกติเฮ็ดยำกินจ้ะ ก็เลยขี้คร้าน แล้วได้ก็ฝานไปแล้วใส่เข้าไปเลย ไม่มีปัญหา ก็ใส่ หมูเข้าไปจ้ะโอ้กินเผ็ด ใส่เผ็ดจริงๆไม่ต้องกลัว เป็นคนไทยอย่ากลัวเผ็ด โอ้โห หมูมันแข็งกับซุปเลยด้วยจ้ะ แล้วนี่ก็นี่ไง ถั่ว ใส่ลงไปเลย จะไม่มีการใส่น้ำด้วยจ้ะ ชีวิตนี้ก็ขอใส่น้ำตาลหน่อยนะ อันนี้น้ำตาลด้วยจ้ะ แล้วก็ อายิโนโมโตะหน่อย อายิโนโมโตะ แต่พริกแกงที่ผัดเด้อเป็นพริกแกง ปั่นเองบดเอง ถ้าอาหารผัด หมู สับแบบนี้เด้อหากินได้ที่บางกอก แต่เขาสิบ่ใส่ หอมหัวใหญ่ดอกข่อยมีหอมหัวใหญ่ข่อยไปหั่นแล้วเสียดายข่อยก็เลยใส่เข้าไปเลย ซีอิ๊วขาวจักหน่อยจ้ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็จะใส่จานจ้ะ คิดว่างานนี้แซ่บเลยจ้ะ ก็จะจบแค่นี้ เราก็จะตักใส่จาน โอเคจ้ะ เป็นอาหารสามจานสามแบบ จานนี้ก็จะเป็นทอดมันด้วยจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นผัดถั่ว อันนี้ก็เป็นผัดถั่ว ผัดเผ็ดจ้ะ รับรองแซ่บอีหลีด้วยจ้ะ ก็เมนูนี้ก็มีประมาณนี้เลยจ้ะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ เพราะว่าบ่ได้จัดจานดอก เขาเจ้าเดี๋ยวเพิ่นมากินเดี๋ยวเขาก็สิไปหาผักข้างเคียงเนาะ ก็จะเป็นพวกแตงพวกอีหยังสารพัดนั่นแหละ ที่เขาสิต้องกิน ก็ทอดมันแล้วก็น้ำจิ้ม แล้วก็ของพวกนี้จ้ะ เพราะว่าข่อยบ่มีเวลา แค่นี้ก็เลิศ พอแล้วก็เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ สวัสดีจ้ะ วันนี้อาหารง่ายๆจ้ะ มีทอดมันผัดถั่ว ถั่วผัดเผ็ด รับรองแซ่บจริงๆ